สวัสดีค่ะเด็กๆ มาเมื่อวานเราเรียนเรื่องการไหว้ไปแล้วนะคะ ส่วนวันนี้วันอังคารเราจะมาเรียนการกราบผู้ใหญ่ การกราบผู้ใหญ่เป็นกริยามารยาทอีกอย่างหนึ่งที่จัดว่าเป็นเอกลักษณ์ไทยที่ที่แสดงให้เห็นนะคะ ถึงอุปนิสัยและความอ่อนน้อมถ่อมตน การกราบเป็นวิธีแสดงความเคารพนะคะ เมื่อพบปะผู้ใหญ่เด็กๆ หรือให้สิ่งของเด็กๆก็ควร ขอบคุณหรือการไหว้นะคะ ส่วนวิธีการกราบผู้ใหญ่ ของเด็กหญิงและก็เด็กชายจะกราบเหมือนกันนะคะ ก็คือนั่งพับเพียบให้มือทั้งสองข้าง ทอดลงไปบนพื้นแล้วก็พร้อมกันนะคะ ให้แขนทั้งสองข้างค่อมอยู่ที่ด้านข้างเพียงเข่าเดียว เมื่อประนมมือตั้งกับพื้นไม่แบมือนะคะ ค่อมตัวลงให้หน้าผากแตะบนมือที่ประนมในขณะกราบไม่กระดกนิ้วมือขึ้นรับหน้าผากนะคะ แล้วก็กราบเพียงครั้งเดียวเท่านั้นค่ะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ อัดวิดีโอหรือส่งคลิป การกราบนะคะวันนี้ สวัสดีค่ะ